นี่คาราวาน ทีมงานสายบุญครับ นี่ เตรียมตัวไป วัดหลวงปู่สวงครับ เนินกุปรี สวัสดีครับ เขาเสริมหล่อก่อนเขาไปโชว์สาว
ไปท่านอนก่อน โอ้ฟู ตกลงประมาณถ่ายอะไรครับ กี่โมงก็ถามตกลงประมาณถ่ายอะไร
แกหวานแห
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ทริปสายบุญนะครับ ไปวัดป่า ไพรพัฒนานะครับ
โอ้โห
จะไปปั่นจักรยาน ตอนนี้ก็ นัดกันตีห้าตรงออกนะครับ ตอนนี้ตีห้าสามสิบสอง รออัพอัพคนเดียวเลยครับ ยังไม่มาเลยครับ
อัพสายเสมอใช่ไหมครับ
อัพอัพสายเสมอครับ นี่ก็ late ไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ
เออรู้จักเกรงใจชาวบ้านเขาไหม
ยังไม่รู้จักเกรงใจชาวบ้านเลยดูครับน้องๆมารอ เต็มไปหมดเลย รอคนเดียว ตอนนี้รอคนเดียว
ทีมงาน ยี่สิบ กว่าชีวิตมายืนรอคนคนเดียวครับ
ครับ ไอตอนแรกก็ประธานก็ว่าสายเป็นเรื่องปกติแล้ว ตอนนี้ อัพอัพสายกับประธานนี่ครับ
เขาลองประทานเนาะ
อ๋อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรตามอัพอัพก่อนนะครับ
ครับผม
รถรถเคลียร์เศษแก้วสองคันทำไมแม่งหายไปเลยวะ
กำลังเดินทาง
ไม่
ไป วัดหลวงปู่สวงครับ
วัด ไพพัฒนา
หรือเรียกอีกหรือเรียกอย่างนี้ว่าอะไรนะวัดไพร
วัดไพพัฒนา
วัดไพรพัฒนานะครับ
เอ อ
เราจะไปสตาร์ทกันที่นู่น
นั่นชื่อวัดเขา
ดูคืออะไรครับ
ฮะ <laughs> ผมไม่รู้ครับผมเพิ่งตื่นนะฮะ
ผมโดนอุ้มมาป่ะ
ผมโดนอุ้มจากที่นอนมานะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ ไปสตาร์ทกันที่วัดนะครับแล้วก็ปั่นขึ้น ไปชมวิวที่จุด
เลี้ยวทางเลี้ยวทางขวา
จุดชมกูปี
จุด ชมวิวอะไรนะพญากูปรีใช่ไหม
เออ
เออนะครับพรกของเราครับโปรเอ็กนะฮะ ช่วงนี้ขับรถเป็นหลักนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูสมาชิกด้านหลัง นี่นะครับ บรรยากาศ
มาชิดด้านหลังนะ
สมาชิกด้านหลังโปรโอ มีครับ
เราครับยังไม่
โปรอัพ โปรแม็ก จอห์นนี่โอ้ย โดนหลอกมานะครับโดนหลอกมาทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว
ไปก็ไปกัน ถึงแล้วเหรอ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ถอนหายใจเดียวถึงเลย
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้วครับรอประธาน
อ้าวปล่อยตัวแล้วครับ ลุยแล้วไปไป เอาออกไปเลยครับออกไปเลยออกไปเลยครับ นั่นทำอะไรนั่น
กดไลค์รัว
โอ้ มากับสายมันคือ
แล้วก็สับตะไคร้รัว
เอาไปเลยครับ อ่ายิ้มให้กล้องด้วยนะกล้องด้านหน้ามี ออกไปเลยนี่ทีมงานครับ ไปแล้ว
อะไรเก้าร้อยซีซีนะ สังเกตได้
ๆเรือขอยืมเลย
นี่ไหนโปรเอ็กเหรอ
กำลังนั่งรถมา
อยากอยาก
Y U P P
แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง แฟนใหม่เธอนี่ดูโคตรจะคุ้นเลยเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลย บางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันและคบกันฉันแทบสุดเลยไหนบอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันว่ายังงี่เง่าได้ไหมทำเป็นยืนยันไม่เชื่อฉันลองพิสูจน์เฉลยตอนท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูก
ทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่ขึ้นเสียงใส่หน้านิ่งพร้อมกับคำพูดคมคมเอาไว้คมบ้าจริงเธอบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาซะฉันเบรกแทบหน้าถึงตอนแรกแทบไม่เชื่อในสายตาเห็นบอกอยากอยู่คนเดียวแต่โทรศัพท์อยู่ดีๆกลายเป็นไถหน้าไม่รู้ต้องเรียกเธอว่าอะไรให้เป็นฉายานั่นก็พี่นี่ก็น้องแม่เธอไปคลอดตอนไหนมา
คุณเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง ใช่คนนั้นหรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าไม่มีอะไร
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดมากไป
ว่าไป อ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงือกับเขาพำพันนานาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละหรอมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ โอเคค่ะใครก็ได้ช่วยเล่าทีคิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราโถไอแฟนเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าวโนบอกหักแต่เขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับเต้าน่ารักอย่างเราไปคบไอ้เต้านะ
แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
นานี้
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจังแฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง
ฉันเห็นเธอทุกวันที่อยู่ตรงนั้น โอ้มันจะไม่ไม่สวยเท่าเธอไม่มีเทียบได้เลยเธอคนเดียวที่สวยเกิน หากเธอมองมาขอแค่สักคราแค่เธอทักทายฉันคงจะละลาย ฉันจะผ่านไปเธอได้มองเห็นเพียงแค่ครั้งเดียวขอแค่นิดเดียว ให้เธอรู้สึกคุ้นเธอคงเคยเห็นฉันผ่านผ่านตาให้รู้ว่าชอบชอบเธอให้รู้ว่าทุกทุกทีที่เธอเห็นกันเป็นตัวฉันที่พยายามทำตัวให้เราพบกันและหวังเอาไว้สักวันเราจะไม่ใช่แค่ผ่านกันไป แค่เธอทักทายฉันคงจะละ
ฉันจึงผ่านไปเธอได้มองเห็นเพียงแค่ครั้งเดียวขอแค่นิดเดียว ให้เธอรู้สึกคุ้นเธอคงเคยเห็นฉันผ่านผ่านตาให้รู้ว่าชอบชอบเธอให้รู้ว่าทุกทุกทีที่เธอเห็นกันเป็นตัวฉันที่พยายามทำตัวให้เราพบกันและหวังเอาไว้สักวัน เราจะไม่ใช่แค่ผ่านกันไป เธอคงเคยเห็นฉันผ่านผ่านตาให้รู้ว่าชอบชอบเธอให้รู้ว่าทุกทุกทีที่เธอเห็นกันเป็นตัวฉันที่พยายามทำตัวให้เราพบกันและหวังเอาไว้สักวัน เราจะไม่ใช่แค่ผ่านกันไป
Yeah, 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 yeah. Ah, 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 ah. Ah, ah. หากคืนนี้ไม่รู้จะไปที่ไหน ให้เธอวางใจจับมือฉันก่อน คืนนี้กำลังสบายไม่ต้องรีบร้อน yeah หากเธอจะนอนนอนลงบนพื้นทราย ปล่อยใจไปตามทะเลในคืนที่ดาวเต็มฟ้า คลื่นลมทะเลจะพาความจริงในใจ ในคืนที่ฟ้างดงามถ้าเธอยังไม่หลับไหล เธอจะเข้าใจบางอย่าง และเธอจะได้พบ พบกับสิ่งที่ดีกว่า ปล่อยให้เวลาได้พัดพาให้ฉันได้กอดเธอไว้ ปล่อยใจถึงเช้า Yeah บทเพลงและดวงดาว กับแสงไฟสกาวอ้าวอ้าวค่ำคืนนี้จะ มีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลงจนถึงเช้า Yeah yeah บทเพลงและดวงดาว อ่ะกับแสงไฟสกาวอ่ะอ่ะอ่ะ ค่ำคืนนี้จะมีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลงโอ้ ปล่อยใจไปตามทะเลในคืนที่ดาวเต็มฟ้าคลื่นลมทะเลจะพาความจริงในใจในคืนที่ฟ้างดงามถ้าเธอยังไม่หลับไหล เธอจะเข้าใจบางอย่างเธอจะได้พบ พบกับสิ่งที่ดีกว่า ปล่อยให้เวลาได้พัดพาให้ฉันได้กอดเธอไว้ปล่อยใจถึงเช้า บทเพลงและดวงดาว Yeah, กับแสงไฟสกาวอ้าวค่ำคืนนี้จะมีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลงจนถึงเช้า Yeah yeah บทเพลงและดวงดาว โอ้โอ้ กับแสงไฟสกาวอ้าวอ้าวค่ำคืนนี้จะมีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลง Yeah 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 Oh yeah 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 Ah ah Oh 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 Yeah yeah ปล่อยใจถึงเช้า Yeah yeah บทเพลงและดวงดาว โอ้โอ้ yeah กับแสงไฟสกาวอ้าวอ้าวค่ำคืนนี้จะมีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลงจนถึงเช้า Yeah yeah บทเพลงและดวงดาว โอ้กับแสงไฟสกาวอ้าวอ้าวค่ำคืนนี้จะมีแต่เพลงมีแต่เสียงดนตรีบรรเลงอู้ Yeah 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 Oh oh yeah yeah.
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนา
เกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง